ค่ะ ตื่นเช้ามาก็มาเบิ่งควายน้อยเราค่ะพี่น้อง มาทางคอกควายน้อยคือเก่าหั่นล่ะ ตอนนี้ตาสมหวังกำลังให้นมเด็กน้อยอยู่ค่ะ ตื่นขึ้นมางานตาสมหวังก็คือส่งนมมาให้ลูกๆหลานๆนะคะ เบิ่งค่ะพี่น้อง นั่นมันกำลังกินนมค่ะ เออดูดสู่ขนาดเลยค่ะ
โยเบิดขวดหนึ่งเลยผู้เดียว
ปา
ยังบ่อิ่มอยู่ยังนำเอาอีกอยู่
ด เออ เออ แต่ว่าเมื่อคืนนี่ไอ้ตัวเถิกนี่ขี้ไหลดากเด้อเฒ่า เป็นน้ำเลยเด้
อีจ้อยบ่
เออบ่บ่บักตัวเถิกมันดอกคืนแต่ว่าอีตูยูนั่นอีนั่นแม่นบ่นั่น
เพิ่นนี่คือได้คือได้ผูกไว้มันอ้วนบ่
บ่ถ้าบ่ซั้นเพิ่นก็กินยาก เพิ่นสิดิ้นหน้าดิ้นหลัง
โอ้เพิ่นไปยากหมู่บ่
เออ คันอยู่ลักษณะนี้คันผูกแล้วเอาให้กินน่ะเพิ่นสิกินง่าย
แม่พี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศ
อยู่ง่ายกินง่ายพู้นน่ะ ล้างทื่นเอาล้าง
มันก็ลุกมาป้อนนม
สามขวดสี่ขวดสิพอบ่มื้อนี้สามขวดน่ะได้จักโตแล้วล่ะตาเพิ่นกินนม
เหลืออยู่ตัวหนึ่ง
ทันได้กินน่ะ
เหลืออยู่สองตัว
สองตัวบักตัวน้อยกินไปน่ะอีตัวน้อยน่ะนั่น
บ่
โอ้ตัวนั้นก็ทันได้กิน
ครับพี่น้องครับเบิ่งห้างพี่น้องเบิ่งหญ้าเบิ่งบรรยากาศธรรมชาติ
<laughs> โอ้ไปกินนมค่ะ
เล็กน้อยเนาะ
กำลังกินนมโอ้ยเป็นตาแพงเนาะ
ตัวนะ
น้ำหมอกลงมื้อนี้หนาวคักห่มผ้าสามผืนเลยแล้วยายเมื่อคืนนี้ <laughs> อากาศเย็นอืมแซ่บบ่เนี่ยอืมถ้ากินนมก่อนลูกละถ้าก่อนให้เขากินซะก่อนอืมมันพ่อก็ว่ามันสิโตถือกโตละขวดโคกอ่ะ เต็มขวดต่อโตว่าซั่นว่าให้กินคันกินอิ่มอีหลีก็สิรุ่นนั้นตัวละขวดพอดีเอ้อ ฮะเด็กน้อยเด็กเล็กเอ้ยกินนมซะ อากาศยามมื้อเช้าค่ะ เย็นเย็น มื้อนี้หนาว หนาวหนาวแรงยามมื้อเช้ามา
มันนี่กินหน่อยๆนึง
อืม มันบ่อยากบ่หือแต่ว่ายังเอาให้กินใหม่อีกเทื่อนึง แต่ว่าโตเถิกเมื่อคืนนี่เพิ่นขี้ไหลเป็นน้ำเลยล่ะ เพิ่นเป็นน้ำหยัง
นม
มันสิเป็นน้ำนมก็บ่จัก ยังว่ายังลองหม้องนั้นเบิ่ง บรรยากาศรอบทุ่งนาเราสระน้ำ ยามมื้อเช้าอากาศดีดี <laughs> สำหรับผู้มักอากาศหนาวเนาะแต่ยายรุ่นนี้เว้ย หนาวโพดแล้วค่ะตอนนี้ ต้องได้ห่มผ้าไว้นุ่งเสื้อหนาๆล่ะค่ะเพราะว่าสุขภาพร่างกายเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าจั่งซั้นก็บ่ได้ มันเย็นโพด
นักโอ้ยบ่ได้กิน
ฮะคือว่าจั่งซั้น ย้านหมู่บ่ได้กินนำบ่อิ่มได้ <laughs> อากาศดีบ่อิ่มตา <laughs> ดิ้นสิเอาอีกอยู่อ้า <laughs> บ่รู้จักบ่เพิ่นผู้นั้น หือ ตัวน้อยอยู่เลยบ่ทันได้อั่น รู้จักดูดปานใดต้องได้พาดูดอ้ากินลูกหลาให้พากันได้ใหญ่ขึ้น โอ้ยดอกบักม่วงค่ะพี่น้องเอ้ย คันแม่นจับนี่คือสิคัก ดกคัก เนี่ย พู้นน่ะ ม่วง ก็ดกดกดอก
มันคน เพิ่ง
มีแต่กันยาวยาวเป็นตาลมแท้น้อเนาะเพิ่นว่าเนาะค่ะ ปีใดกันดอกบักม่วงยาวนี่ช่อดอกมันยาวยาวนี่เพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นพาเว้าว่าลมแรงแท้เด้อลูกหลานเอ้ยว่าซั้นอย่างปีกายนี่คือกันค่ะ ช่อดอกยาวยาวเพิ่นก็ว่ามันสิลมแรงเด้อว่าซั้น ก็แม่นความเพิ่นอยู่เดะค่ะลมแรงอีหลีค่ะ
กินกินกินอยากกินนี่
อากาศยามมื้อเช้า บรรยากาศนี่บู๊ย ท้องทุ่งนาค่ะ แสงตะเว็นกำลังขึ้นมา หมอกก็กำลังสิวายแต่ว่าก็ยังหนาอยู่พี่น้อง งามงามกระทั่งนั้น ค่ะแสงตะเว็นกำลังขึ้น อันนั้นคือเถียงนาของคุณตาที่อยู่ข้างกันนะคะ ใกล้ๆกันนี่ล่ะ บ่ได้ ไกลปานใดมีหมู่อยู่ค่ะนี่ ห่างกันประมาณจัก ร้อยกว่าเมตรนี่มั้งนี่มันสิมีประมาณนี้ล่ะค่ะจักร้อยเมตรนี่ล่ะ ที่ห่างจากเถียงนาเราจากเรือนเรา เพิ่นก็อยู่พี้ตลอดค่ะคุณตาเพิ่นก็ได้ เฮ็ดนาแล้วแล้วเพิ่นก็เอางัวเอาควายเพิ่นเอางัวเพิ่นค่ะเลี้ยงไว้พี้อยู่คอกพี้เอาไว้พี้เลยเพิ่นก็เอานอนอยู่พี้นะคะ อยู่กินนึ่งข้าวนึ่งน้ำอยู่เรือนส่ำเรือนล่ะค่ะอยู่นี่แต่ก็ให้เพิ่นอยู่เถียงนาเพิ่นบ่เข้าไปบ้านนะคะบ้านก็บ่ไกลเดะ แต่ว่า ยามนั้นมันก็เข้าไปเล่นแหน่ยามก็ออกมาอยู่พี้จั่งซี้ค่ะปลูกสิ่งปลูกของปลูกบักแตงบักถั่วอยู่พี้ล่ะค่ะ ปลูกผักปลูกหญ้าอยู่นา เลี้ยงไก่เลี้ยงงัวค่ะ ตอนนี้เพิ่นก็เตรียมไถนาคือกันไถนาไว้สิเฮ็ดนาปัง นะคะพี่น้องบรรยากาศอยู่บ้านอยู่นาเรา เฮ้ยหนาวแรงค่ะมื้อนี้ ทางบ้านพี่บ้านน้องเราหนาวบ่